บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้เราพบกันประจำวันเสาร์ที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ปีคศสองพัน สิบเจ็ดนะครับในหัวข้อ ในทุกกรณี และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด นะครับ พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดนะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวัน สำหรับวันนี้หัวข้อ ในทุกกรณี คุณผู้ฟังครับ ในแถบชานเมืองที่เราอยู่มีปัญหาเรื่องไฟดับบ่อยมากนะครับบางทีไฟดับสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์และก็ยาวนานถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งหมู่บ้านมืดสนิทนะครับการที่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านใช้ไม่ได้สร้างความลำบากแก่เราอย่างมากเลยทีเดียว คุณผู้ฟังครับเพื่อนบ้านที่เป็น christian มักถามว่า เราต้องขอบคุณพระเจ้าเรื่องนี้ด้วยไหม นะครับเธออ้างถึงพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปดซึ่งได้กล่าวว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับ เราตอบเสมอว่าแน่นอน เราขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสิ่งแต่เราพูดประโยคนี้ไม่เต็มปากนะครับเพราะสิ่งที่เราพูดขัดแย้งกับการที่เราบ่นอุบทุกครั้งที่ไฟดับ คุณผู้ฟังครับแต่วันหนึ่ง เราได้มุมมองใหม่เรื่องการขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี นะครับผมกลับมาจากที่ทำงานพบเพื่อนบ้านร้องไห้ตัวสั่นว่า ขอบคุณพระเยซูที่ไฟดับ ไม่อย่างนั้นบ้านของฉันคงไหม้และฉันกับครอบครัวคงตายไปหมดแล้ว นะครับ รถเก็บขยะคันหนึ่งนะครับชนเสาไฟฟ้าหน้าบ้านของเธอทำให้สายไฟแรงสูงตกใส่บ้านหลายหลัง นะครับหากในสายไฟมีไฟฟ้าวิ่งอยู่ คงต้องมีหลายคนเสียชีวิต นะครับ เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ลำบากอาจทำให้เราพูดว่าขอบคุณพระเจ้าได้ยาก แต่เราสามารถขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงเห็นว่าทุกสถานการณ์เป็นโอกาสให้เราวางใจพระองค์ได้ ไม่ว่าเราจะเห็นพระประสงค์ของพระองค์หรือไม่ก็ตามนะครับ ข้าแต่พระบิดา เราถวายเกียรติพระองค์ด้วยคำพูดของเรา แต่การกระทำของเรามักสื่อให้เห็นว่าเราไม่วางใจพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้เห็นพระองค์ทรงทำงานในทุกกรณี ไม่ว่าจะยากเพียงไร ถ้าหากว่าความหมายของคำว่าความรักจบลงแค่เพียงคำพูดความรักที่ว่าก็เป็นแค่เพียงเงาที่ไม่อาจสัมผัสไม่มีคุณค่าหรือความหมายอะไร เมื่อพระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงรักมนุษย์ พระองค์ก็ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อมาช่วยคนทุกคนที่อยู่ในความสิ้นหวัง ได้มีความหวังใจและรับชีวิตใหม่ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ได้ทรงสำแดงออกมาเป็นการกระทำและได้ส่งต่อความรักมายังมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ผ่านทางพระเยซูคริสต์โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนอกจากต้องการให้เราได้ส่งต่อความรักนี้ด้วยการทำดีต่อคนทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็ตามเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเราและได้ส่งต่อความรักด้วยการประทานพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนกางเขน ภารกิจมานาประจำวันขอร่วมสนับสนุนส่งเสริมและเชิญชวนให้คุณได้ส่งต่อความรักของพระเจ้าด้วยการทำดีกับทุกคนทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสเพื่อสามารถช่วยคนเหล่านั้นได้รับความรอดและรับชีวิตนิรันดร์และถ้าคุณมีเรื่องราวการทำดีกับใครที่แสนประทับใจจนสามารถนำคนเหล่านั้นเปิดใจและรับชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า รีบส่งเรื่องราวมายังทีมงานของเราทันทีได้ที่ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม โทรศัพท์ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหกหก ถึงเจ็ด ถ้าหากเรื่องราวการทำดีของใครประทับใจทางทีมงานของเรารับทันทีเสื้อยืดจากภารกิจมานาประจำวันมาร่วมกันส่งต่อความรักด้วยการทำดีต่อคนทุกคนเพราะสิ่งดีๆที่เราได้ทำจะช่วยนำคนเหล่านั้นมารับความรอดและชีวิตนิรันดร์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมี คำถามเพิ่มเติมนะครับหรือมีข้อสงสัยบางประการ ก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน เพื่อต้องการ จะรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะครับ และนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังในขณะนี้นะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศ ผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆหรือจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถติดต่อขอรับต้นฉบับรายการได้ และทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คุณผู้ฟังครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอย้ำว่าไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่าน ช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไป ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ในประโยคที่ว่า พระคุณพระเจ้าทำให้เราขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งได้ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงาน จะต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการมานาประจำวันได้ในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้น ฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็น แล้ว บ่วงมารวางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์ นำฉัน กลับบ้าน ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระธรรม ให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่วบีฑา พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้น ฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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  พระคุณประเสริฐ พระคุณ พระเจ้า